ัันนนี่มกระโดกอะไรอ่ะเด็กพี่น้องมื่อนี้ลงมาตลาดน้อยนะมันจะคล้ายไหล่ลงมาขายอันมักพริกพี่น้องเอ้ยมาพอมาเห็นกบใหญ่บ้าทังกระโดกอะไรเยอะเลยบ้าเลยกบใหญ่มื่อกี้กว่าอู้ออมเตะชิ่แจบใหญ่ๆเนี่ยนี่จะบปลไหลหอยบะหอยบางครั้งเอาขายกัแล้วขายส่งเปิดบะอยากกินหอยโข ใส่แกงหน่อไม้กบพี่น้บตัวเลืองตัวเลืองมันอ่อนมันน่อสีดีน่อเนี้นเบรดโรกีสข้มบรอันอนนโนกบบอึดแนวกินพี่น้งเอ้ยมื่อนี้ฝนตกมากอะโบอึดมื่อน่ปลากรดอันนี้ปลาคอ มันบริตายบปแล้ตัวหนึ่งใช่บอหดกบจักบานนีน e ี่นี่กบจู้งนี่นี่นี่เออขามันนี่นี่นี่บมันใหญ่ชักกระโดดื้อโลเท่าไหร่เขาจะเอาไปลองเบิ้งขนาเออเอกระโดกระเดียกบกบเท ก็ชื่อยีงไงเงกระเทียมไปหงมาได้สมใาก็ได้อือเจ็หานั่ต่ามเคตัวน้าตามโลหะกูกะจะไปลองเบิ่งหไไลอีกตัวมันอีลงมาคลายมาผิดพี่น้องเลยมักกล้วย เบิงมีหอดึงบุเดอร์ึงไข่เขาที่จั่ไข่เอื่อให้ทคนรูนนนนนนน้ว่าหมีปิ้วขีดห้อไว้แ่ึงขนาเลยไข่คู่โตมีแต่โตึงลือึ่งือดอกกระเจียวงามงาม คล้ายหมักผิกทั้งนี้บดเขียดตะามูมบอ่เขียนแม่ไข่แต่สะอ่อนอันนี้เกลียเขดเก่กับไข่ดนี่สั่วได้ยังไงส่อแต่มสั่วแซ่บไข่เต็มทถัง ปลาปลาปลาอันนี้ก็อึ้งใ่ไก่่า้าอย่างมามันเ้งเต้ามันเลี้ยเยอะเด็กเปน้องดาได้มักผิดกับหมักแข้งมากขายไปเบิ่งแมงแมงขนุนไข่พี่น้องแมงขนุนไข่ อาหารแบบห่าวไลาไลยมาอยากได้หอยผูงไปแก้งเขาทำไมอยวผักบมมี่น้อง,อง้เขาเจ้าค้ายห้ส่งให้แม่ค่าเบิร์กดตับัตรกดกะดุมน,น,น,ดนี่นี่ขนุนใหญ่ไข่ได้หน่เนาะ มันี่เขาจะลายลายลายหกเลนนี่เป็นตาแสบแฉะไีวกันอิม่หยางอึ่งฟางอึ้งอึ่งอึ่เออมันฮอลเเซนออึเออเอเออกันญาเราขายโรลเซน

กระสอบยังอึ้งน,นบะบ่เออ,อยังมันตายดิเออใส่ขี้ดินในะส่ขี้ดินมาเลยยับสือ้อค่ะกระสอบอึ้งพี่นออ้องอ,อึ้งสองโลายเออเราใส่ขี้ดินมาอึอ้งพี่นออ้องอึ้ง โลละแปดสิบพันประมาณร้อยกว่าบาทพี่เนาะกบกบแล้วหางสื่อกบพวกนีค่ะเขาจะเอามาไปขายต่อหมักแตงป่าชัางกระดอมกินหมักทัวเรียนเปนยังไงฮะไข่ เออหายห้าวบ่แล้วกบกบกบยายน้องไปเตยเอาหายเราได้กบลุงสายลุงสายเราเออป้าเอาหายอยู่ไะดิปั๊มป็นยไงยายเอากบไผ่เบิ่งพี่น้อง หมักทุเรียนหมักทวเรียนกินเตดังด้วยเตดังทวนๆหมักทุเรียนทวเรียนหมักทวเรียนหอมๆโซนนี่พี่น้องต้องกระดอเด็ดทเรียน หอมๆโซนนักกษมีแบบพวงเนื้อมูมากๆขนมหวานปลาพี่น้องเฮ้ยปลาปา